สวัสดีค่ะ ต่ายช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาทำโกโก้ลาวากันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมของโกโก้ลาวากันนะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้ก็จะมีผงโกโก้นะคะ แล้วก็นมข้นหวาน แล้วก็นมสดนะคะ มีแค่สามรายการเท่านั้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมว่าแต่ละตัวใช้เท่าไหร่กันบ้างนะคะ เราจะมาเริ่มทำโกโก้ลาวากันก่อนเลยค่ะ เราจะใช้ผงโกโก้อยู่ที่สามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานเราใช้อยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ อ่า เราก็เทส่วนผสมเข้าด้วยกันค่ะ ทีนี้เราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าในระหว่างที่เราคนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันหนืดไปมันเหนียวไปเราสามารถเติมนมสดเข้าไปช่วยให้ความเหนียวลดลงได้นะคะ อ่า ทีนี้ส่วนผสมเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ก็จะมีความหนืดความเหนียวประมาณหนึ่งเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโกโก้ลาวา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใส่นมสดนะคะ อยู่ที่ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ พอเราตวงส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาใส่แก้วนะคะ เราก็ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งนี่เราใส่ให้เต็มแก้วเลยนะคะ พอเราได้น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเทโกโก้ที่เราทำไว้นะคะ เราก็จะราดไปด้านบนของนมสดเลยค่ะ น่ากินเลยทีเดียวนะคะ คือด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นรสนมสดแบบจืดๆนะคะ แต่ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นรสหวาน เวลาเรากินเนี่ยเราก็จะ มันจะมีความกลมกล่อมลงตัวเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโกโก้ลาวานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโกโก้ลาวานะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ใช้วัตถุดิบน้อยมากๆ แล้วก็ทำง่ายทำทานแล้วก็อร่อยด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบทานโกโก้ช็อกโกแลตนะคะ พลาดไม่ได้เลยสำหรับเมนูโกโก้ลาวาสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำสูตรโกโก้ลาวาไปลองทำทานดูที่บ้านได้นะคะ ถ้ารสชาติเป็นยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาชม กดไลค์กด Subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย Rabbit Drinks ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ